ค่ะเปิดคอมเมนต์ให้ยายปิ๋วหน่อยค่ะเปิดคอมเมนต์ให้ยายหน่อยค่ะ นี่ยังไม่เห็นลูกยังไม่เห็นคอมเมนต์ยังไม่เห็นคอมเมนต์ไม่ไม่ลูกเห็นแต่ชื่อคุณอโนไทยขึ้นมาคนแรกอยู่เลย
เห็นทำไมไหม
ไม่เห็นจ้าสวัสดีค่ะสิ
เห็นนะ
เฟซเพื่อนมาลูก ใครมีดาวขอดาวหนึ่งดวงนะคะขอดาวหนึ่งดวงค่ะ ยายไม่เห็น เห็นคอมเมนต์โอ้ยคุณอโนไทย
คืนนอนไฟมัน
ยายเห็นชื่อคุณอโนไทยแล้วค่ะ
มันมันมันเคลียร์ขึ้นอ่ะ
ตอนแรกยายนะไม่เห็นคอมดาวให้ปุ๊บ
เดี๋ยว
เฟซบุ๊กเปิดตาให้ยายปั๊บเลยค่ะยายก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรนะคะอันนี้ยายไม่เห็นคอมเมนต์ เพื่อนบุ๊กขาเปิดตาให้ยายหน่อยค่ะเฟซบุ๊กขาเปิดตาให้ยายหน่อยค่ะ
เอ้ ยอยากไปเที่ยวอ่ะ
อ่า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  ใครมีดาวส่งดาวให้ยายหน่อยค่ะสักสิบห้านาทีค่ะว่าจะเห็นคอมเมนต์หรือเปล่า ใครมีดาวส่งดาวให้ยายหน่อยค่ะเผื่อจะเห็นคอมเมนต์ <laughs> โอ้ยวันนี้ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะยายไม่เห็นไม่ไม่ลูกเห็นแต่ชื่อคุณอโนไทยขึ้นมาคนแรกอยู่เลย
เห็นทำไมไหม
ไม่เห็นจ้าสวัสดีค่ะสิ
เห็นนะ
เฟซค่ะ ทำยังไงดีจะเห็นคอมเมนต์ใครมีดาวส่งดาวให้ยายหน่อยนะคะ
เห็นเห็นเธอแม่ไหน เห็นเธอแม่ไหน
ค่ะเปิดคอมเมนต์ให้ยายปิ๋วหน่อยค่ะเปิดคอมเมนต์ให้ยายหน่อยค่ะ นี่ยังไม่เห็นลูกยังไม่เห็นคอมเมนต์ยังไม่เห็นคอมเมนต์เชื่อว่าเพื่อนๆคอมเมนต์ให้ยายอยู่ค่ะแต่ยายไม่เห็นคอมเมนต์วันนี้นะคะก็สวัสดีนะคะสวัสดี ยายจะลองดูไม่ไม่ลูกเห็นแต่ชื่อคุณอโนไทยขึ้นมาคนแรกอยู่เลย
เห็นเธอแม่ไหม
ไม่เห็นจ้าสวัสดีค่ะสิ
เห็นนะ
เฟซบุ๊กค่ะเปิดตาให้ยายหน่อยค่ะเฟซบุ๊กค่ะเปิดตาให้ยายหน่อยค่ะ
เอ้ ยอยากไปเที่ยวอ่ะ
อ่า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  ใครมีดาวส่งดาวให้ยายหน่อยค่ะบุ๊กขาเปิดตาให้ยายหน่อยค่ะเฟซบุ๊กขาเปิดตาให้ยายหน่อยค่ะ
เอ้ ยอยากไปเที่ยวอ่ะ
อ่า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  ใครมีดาวส่งดาวให้ยายหน่อยค่ะ เชื่อว่าเพื่อนๆคอมเมนต์ให้ยายอยู่ค่ะแต่ยายไม่เห็นคอมเมนต์วันนี้นะคะก็สวัสดีนะคะสวัสดี ยายจะลองดูว่าจะมีเห็นดวงตาไหม สงสัย เฟซบุ๊ก จะต้องขอดาวแน่ๆเลยค่ะต้องมีคนส่งดาวให้ยายแน่ๆเลยยายถึงจะมีคอมเมนต์ค่ะยายไม่เห็นคอมเมนต์ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่ เฟซบุ๊ก ค่ะเปิดคอมเมนต์ให้ยายปิ๋วหน่อยค่ะเปิดคอมเมนต์ให้ยายหน่อยค่ะ นี่ยังไม่เห็นลูกยังไม่เห็นคอมเมนต์ยังไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะเปิดคอมเมนต์ให้ยายปิ๋วหน่อยค่ะเปิดคอมเมนต์ให้ยายหน่อยค่ะ นี่ยังไม่เห็นลูกยังไม่เห็นคอมเมนต์ยังไม่เห็นคอมเมนต์บุ๊กค่ะเปิดตาให้ยายหน่อยค่ะเฟซบุ๊กค่ะเปิดตาให้ยายหน่อยค่ะ
เอ้ ยอยากไปเที่ยวอ่ะ
อ่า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  ใครมีดาวส่งดาวให้ยายหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะยายปิ๋วไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ยายปิ๋วเข้ารอบที่สี่แล้วค่ะ ยายบุ๊กค่ะเปิดตาให้ยายหน่อยค่ะเฟซบุ๊กค่ะเปิดตาให้ยายหน่อยค่ะ
เอ้ ยอยากไปเที่ยวอ่ะ
อ่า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  ใครมีดาวส่งดาวให้ยายหน่อยค่ะ เพื่อนขา เดี๋ยวยายจะเข้าอีกรอบนะคะ รอด้วยนะคะคุณอโนไทยยายจะเข้าอีกรอบเป็นรอบที่ห้านะคะค่ะรอยายด้วยนะคะยายจะเข้ารอบที่ห้านะคะ ค่ะยายจะขอเข้ารอบที่ห้านะคะ รอยายด้วยนะคะยายจะขอเข้ารอบที่ห้าเพื่อนขา เดี๋ยวยายจะเข้าอีกรอบนะคะ รอด้วยนะคะคุณอโนไทยยายจะเข้าอีกรอบเป็นรอบที่ห้านะคะค่ะรอยายด้วยนะเห็นคอมเมนต์โอ้ยคุณอโนไทย
ขึ้นนอนใครมัน
ยายเห็นชื่อคุณอโนไทยแล้วค่ะ
นั่นเรียนมันเคลียร์ขึ้น
ตอนแรกยายนะไม่เห็นคอม
เดี๋ยว
ค่ะ สวัสดีนะคะหนึ่งดวงตา เม้นเลยไม่เห็นคอมเมนต์ตอนนี้เห็นคำว่าอโนไทยบำรุงลีกำลังรับชมค่ะแต่ยายไม่เห็นคอมเมนต์ยายไม่เห็นคอมเมนต์
อย่าคุณ เปิด เอา ให้โอ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอ่อวันนี้วันพุธที่หก ค่ะ สวัสดีนะคะหนึ่งดวงตา ดวงตาขึ้นมาใครมีดาวส่งดาวให้ยายด้วยนะคะใครมีดาวขอดาวหนึ่งดวงค่ะ
เขายังไม่มาเหรอ
ไม่มีนะคะยายจะเข้ารอบที่ห้านะคะ ค่ะยายจะขอเข้ารอบที่ห้านะคะ รอยายด้วยนะคะยายจะขอเข้ารอบที่ห้า ไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะไม่เห็นคอมเมนต์วันนี้ค่ะ คอมเมนต์ค่ะยายไม่เห็นคอมเมนต์ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่เฟซบุ๊กค่ะเปิดคอมเมนต์ให้ยายปิ๋วหน่อยค่ะเปิดคอมเมนต์ให้ยายหน่อยค่ะ นี่ยังไม่เห็นลูกยังไม่เห็นคอมเมนต์ยังไม่เห็นคอมเมนต์ ค่ะ สวัสดีนะคะหนึ่งดวงตา เมนเลยไม่เห็นคอมเมนต์ตอนนี้เห็นคำว่าอโนไทยบำรุงลีกำลังรับชมค่ะแต่ยายไม่เห็นคอมเมนต์ยายไม่เห็นคอมเมนต์
อย่าคุณ เปิด เอา ให้โอ้ย
ยายจะพูดไปสักประมาณสิบห้านาทีนะคะว่าจะมีคอมเมนต์ขึ้นเห็นหรือเปล่านะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะยายปิ๋วไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ยายปิ๋วเข้ารอบที่สี่แล้วค่ะ ยาย ค่ะ สวัสดีนะคะหนึ่งดวงตา เชื่อว่าเพื่อนๆคอมเมนต์ให้ยายอยู่ค่ะแต่ยายไม่เห็นคอมเมนต์วันนี้นะคะก็สวัสดีนะคะสวัสดียายจะลองดูค่ะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้ยายไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะยายไม่เห็นคอมเมนต์เลยค่ะไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะไม่เห็นคอมเมนต์วันนี้ค่ะเห็นคอมเมนต์โอ้ยคุณอโนไทย
คืนนอนไพ่มัน
ยายเห็นชื่อคุณอโนไทยแล้วค่ะ
นั่นเรียนเคลียร์คืนอ่ะ
ตอนแรกยายนะไม่เห็นคอม
เดี๋ยวแยก
ไม่เห็นคอมเมนต์ลูกยายไม่เห็นยังไม่เห็นเพื่อนเห็นแต่โปรไฟล์ยายไม่เห็นเพื่อน
เห็นหัวพายเหรอ
จ้าไม่ไม่เห็นตรงนี้
อ่ะอันนี้เหรอ
เห็นแค่ตรงนั้นสวัสดีค่ะยายปิ๋วไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นยายปิ๋วเข้ารอบที่สี่แล้วค่ะยายเพื่อนมาลูกใครมีดาวขอดาวหนึ่งดวงนะคะขอดาวหนึ่งดวงค่ะยายไม่เห็นตรงนั้นพูดไม่ได้ค่ะ
ตรงนี้เหรอ
อ๋อจ้ะตรงนั้นพูดไม่ได้ค่ะต้อง
อันนี้
จ้ะ
ใช่
จ้ะ
ใครอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยายปิ๋วไม่ไม่ไม่เราเขียนแต่ชื่อคุณอโนไทยขึ้นมาคนแรกอยู่เลย
เห็นเขาแม่ไหม
ไม่เห็นจ้าสวัสดีค่ะสิ
เห็นนะ
เฟซเชื่อว่าเพื่อนๆคอมเมนต์ให้ยายอยู่ค่ะแต่ยายไม่เห็นคอมเมนต์วันนี้นะคะก็สวัสดีนะคะสวัสดียายจะลองดู <laughs> โอ้ยดูสิคือมันก่อนอย่างเงี้ยค่ะเข้าสามสี่รอบไม่ไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนค่ะพอเพื่อนส่งคอมเมนต์เลยไม่เห็นคอมเมนต์ตอนนี้เห็นคำว่าอโนไทยบำรุงลีกำลังรับชมค่ะแต่ยายไม่เห็นคอมเมนต์ยายไม่เห็นคอมเมนต์
อยากคุณ เอา ให้โอ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเอ่อวันนี้วันพุธที่หกบุ๊กค่ะเปิดตาให้ยายหน่อยค่ะเฟซบุ๊กค่ะเปิดตาให้ยายหน่อยค่ะ
อยากไปเที่ยวน่ะ
อ่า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 ใครมีดาวส่งดาวให้ยายหน่อยค่ะทำยังไงดีจะเห็นคอมเมนต์ใครมีดาวส่งดาวให้ยายหน่อยนะคะ
เห็นเห็นเธอแม่ไหน เห็นเธอแม่ไหน
ค่ะว่าจะมีเขียนดวงตาไหมสงสัย เฟซบุ๊ก จะต้องขอดาวแน่ๆเลยค่ะต้องมีคนส่งดาวให้ยายแน่ๆเลยยายถึงจะมีเพื่อนมาลูกใครมีดาวขอดาวหนึ่งดวงนะคะขอดาวหนึ่งดวงค่ะยายไม่เห็น
แยก
ไม่เห็นคอมเมนต์ลูกยายไม่เห็นยังไม่เห็นเพื่อนเห็นแต่โปรไฟล์ยายไม่เห็นเพื่อน
เห็นหัวพายเหรอ
จ้าไม่ไม่เห็นตรงนี้
อ่ะอันนี้เหรอ
เห็นแค่ตรงนั้นดาวให้ปุ๊บ เฟซบุ๊ก เปิดตาให้ยายปั๊บเลยค่ะยายก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรนะคะอันนี้ยายไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนบุ๊กขาเปิดตาให้ยายหน่อยค่ะเฟซบุ๊กขาเปิดตาให้ยายหน่อยค่ะ
อยากไปเที่ยวน่ะ
อ่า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  ใครมีดาวส่งดาวให้ยายหน่อยค่ะ ไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะ ไม่เห็นคอมเมนต์วันนี้ค่ะ ตรงนั้นพูดไม่ได้ค่ะ
ตรงนี้เหรอ
อ๋อจ้ะตรงนั้นพูดไม่ได้ค่ะ ต้อง
เฮ้ย
จ้ะ
ใช่
จ้ะ
ใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายปิวไม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอ่อ วันนี้วันพุธที่หก ดวงตาขึ้นมา ใครมีดาวส่งดาวให้ยายด้วยนะคะ ใครมีดาวขอดาวหนึ่งดวงค่ะ
เขายังไม่มาเหรอ
ไม่มี เพื่อนมาลูก ใครมีดาวขอดาวหนึ่งดวงนะคะ ขอดาวหนึ่งดวงค่ะ